ตัดปึ๊บ
สวัสดีครับผมวายโยนายวายโยมูลบุญนะครับ หรือวานะครับเป็นผู้ผลิตกระถางนะครับ เป็นผู้จำหน่ายแม่พิมพ์กระถางนะครับ กระถางมงคลนะครับ วันนี้ก็ ยินดีนะครับ ต้อนรับคณะคุณครูและนักเรียนนะครับ ที่มาดูงานนะครับ ในวิธีการหล่อกระถางนะครับ
แม่ลืมกุญแจรถไว้
ก่อน
ว่าแม่ไม่ใช่นักเรียนไล่ทิ้งเลยเนาะ
นะครับ สำหรับงานหล่อกระถางนะครับ อันดับแรกก็คือ หลักๆที่ต้องมีก็คือแม่พิมพ์นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแม่พิมพ์สำเร็จรูปนะครับ ก็จะทำงานง่ายนะครับ วิธีการก็คือ นะครับเราประกอบแม่พิมพ์นะครับ ตัวนี้จะเป็น แบบหกเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีตัวล็อกมาให้
เป็นยังไง
ง่ายครับ ก็จะเป็นสามชิ้นแบบนี้ประกบเข้าหากัน
หน่อยเลย มาเบิ่งหลายๆบนโรงเรียนเลย
พอประกอบพิมพ์อันนี้เขาเรียกพิมพ์นอกนะครับ มันก็จะได้รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพิมพ์ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐาน เราก็จะประกอบลงแบบนี้ จะได้รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ทาน้ำมันที่พิมพ์นะครับ ทั้งพิมพ์นอกพิมพ์ใน น้ำมันนี้ใช้น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้ครับ ใช้น้ำมันเครื่องเก่านะ ใช้น้ำมันเครื่องเก่าก็จะดีกว่าน้ำมันพืช
คือแม่นะ อ๋อถูกเดินไม่เจอ
เพราะเวลา ชิ้นงานแห้งแล้วเราจะแกะงานได้ง่าย
มันใคร แต่น้ำมันเราค่ะ
น้ำมันเครื่องรถยนต์นี่นะครับ เครื่องรถยนต์มอเตอร์ไซค์ เวลาทาให้ทั่วพวก ลวดลายต่างๆมันจะ ไม่แตกนะครับ ส่วนพิมพ์ในเราก็ ทาเหมือนกัน
ยังเขามาอีกไหม ยังเขามาอีกไหม ทำแล้วจนที่หายใจบ่ออก
ทำจริงๆก็ควรใส่ถุงมือนะครับ อันนี้นัดกันผิดเวลา ก็ ประกบเข้าแบบนี้นะครับ ล็อกทุกจุด อันนี้เขาทำมาเผื่อก็ไม่ต้องสนใจตัวที่มันจะประกบเข้าหากัน แค่นั้นครับอันนี้ประกอบพิมพ์เสร็จเรียบร้อย แต่ให้ดีก็ควรตั้งระดับน้ำด้วยนะครับ ทีนี้มาสู่ขั้นตอนการ ผสมปูน ตัวปูน <coughs> นี่ปูนที่ สูตร แนะนำนะครับควรใช้เป็นปูนแดง ปูนแดงนั่นมันจะปูนปอร์ตแลนด์ปูนสำหรับงานหล่อ จะมีความแข็งแกร่งกว่า ปูนฉาบ อัตราส่วนผสมที่แนะนำก็คือ ปูน2ส่วน ทราย1ส่วน หรืออีกสูตรหนึ่งก็ ถ้าเป็นทรายหยาบก็ปูน1ส่วนทราย1ส่วน
แค่นั้นเลยเหรอ
น่าจะพอ เป็นตัดใหม่เด้อ ข้ามขั้นตอน อุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์หลักๆสำคัญนะครับ นอกจากแม่พิมพ์แล้วก็ พวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็จะมีค้อนนะครับค้อนหัวยางนะครับไว้สำหรับเคาะพิมพ์นะครับ เกียง หน้าตัดแบบนี้นะครับ ลวดนะครับสำหรับใส่ งานหล่อนะครับครีม ช่วยในการหมุน ประกอบแม่พิมพ์นะครับเกียงใบโพ แล้วก็กระบวยตักปูน นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำยากันซึม นะครับ
อืม
น้ำยากันซึมผสมกับน้ำยา แทนปูนขาว แกลลอนน้ำยาแทนปูนขาวอยู่ไหนแล้วไม่รู้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำยากันซึม อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาแทนปูนขาว นะครับ คุณสมบัติของสองตัวนี้ยังไงนะครับไอตัวนี้ก็จะช่วยลด ฟองอากาศในชิ้นงานเวลาเราหล่อนะครับ งานปูนถ้าปกติแล้วเวลาเราหล่อแล้วมันจะมีฟองอากาศ ในชิ้นงาน
ไม่ไหวแล้วเพื่อนเจ๊
นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะ ช่วยให้กันซึม ในชิ้นงานนะเพราะกระถางเวลาเราปลูกต้นไม้ บางทีเอาไปทำอ่างวัวอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็จะช่วยลดการแตกร้าวของชิ้นงานได้ นะครับ แต่ว่าอัตราส่วนผสมก็คือ1 ส่วนต่อน้ำ200ต่อน้ำ200 ส่วนนะครับสมมติว่าอันนี้1 ลิตรก็น้ำ200 ลิตร อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับแต่ว่าอันนี้ ให้เจือจางจาก อัตราส่วนที่เขาแนะนำก็คือ1 ต่อ 200เช่นกันแต่ว่าให้เจือจางลงมากกว่าเพราะว่างานหล่อกระถางมันจะ แห้งช้า มันจะทำให้เราเสียเวลานะครับก็อาจจะเป็น1 ต่อ 400 1 ต่อ 300นะครับอันนี้ก็ผสมมาแล้ว
อยากอะไรนะ
แล้วก็ต่อมาก็เป็นถัง นี่ ชิ้นงานเอามา นี่เลยก็ได้ นี่คือรูอากาศ รูอากาศเวลาเราหล่อเสร็จมันจะมีรูอากาศแบบนี้เวลามันแห้งนะครับ ผสมขนาดผสมก็ยังมีนะครับ แต่ว่าถ้าเราผสมน้ำยาพวกนี้มันจะช่วยลดนะครับ ชิ้นงานมันก็จะดูเนียนขึ้น แล้วก็ถังสีถังอะไรนี่แหละครับ ถ้าทำงานใหญ่ๆก็ มีอ่างผสม
ไม่เข้าไป
แม่
ไม่เข้าไปกิน วันนี้เขาไปกิน
มีกระบะผสมปูน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ สว่าน นะครับ ถ้างานปูนก็แนะนำเป็นสว่าน รุ่นใหญ่ๆขึ้นไป ช่วย นะครับช่วยในการปั่นปูนให้มัน เข้ากันได้ดีที่สุด อันนี้น้ำยา ที่ผสมไปแล้ว อัตราส่วนใช้ น้อยมาก อันนี้ยังเยอะ เพราะไม่งั้นงานไม่แห้งเลย ถามว่าผสมน้อยๆนี่มันจะมีผล นะเพราะว่ามัน ประสิทธิภาพมันสูงมาก น้ำยาพวกนี้ ก็นำปูน ที่เราผสมเสร็จนะครับ มันจะน้อย จริงๆแล้วเราควรจะ แช่ปูนไว้ก่อน นะครับแช่ปูนกับน้ำไว้ก่อน จนกว่าน้ำจะซึมเข้าเนื้อปูน ทั้งหมดนะครับแต่อันนี้เรารวบรัด แช่เพื่อให้ ลดฟองอากาศนะครับ ทุกอย่างคือลดฟองอากาศ ลบเด้อบัดนี้ ถ่าย ปูน เนื้อปูน เวลาผสม ก็จะประมาณนี้หรือว่าเหลวกว่านี้นิดนึงก็ได้ นะครับ แต่ไม่ควรข้นกว่านี้ นะครับประมาณนี้ อันนี้เหมือนข้นอยู่นั่น เพราะว่ามันจะทำให้เราเทง่ายแล้วก็งานมันจะ เนียน
เข้ามาบัดนี้
มา ขั้นตอน
ช่าง
สำคัญ
ใช่เหรอ
อันนี้ก็กะตา ปูนข้นไป ปูนข้นไปก็จะทำให้ เทงานยาก แต่ว่า มันก็มีสูตรที่ทำให้ง่ายก็คือ ใช้วิธีรัด เดี๋ยวบอกด้วยว่าปูนที่บ่พอ ถ้าเทแบบนี้ เวลากดให้กดตรงกลางแม่พิมพ์นะครับ จะกดหูด้านใดด้านหนึ่งไม่งั้นมันหูมันจะหัก
ไม่ใครจะ
ขั้นตอนสำคัญอีกตัวหนึ่ง การใส่ลวด ในชิ้นงาน จริงๆแล้ว ควรประกอบ สารลวด โดยใช้พิมพ์ ในพิมพ์ตัวในตัวนี้นะครับ ถ้าปูนมันยังไม่เต็ม นะไม่ถึงขอบเราก็เติม ระดับที่สวยงามการเท นะครับ ให้กะประมาณนี้ ตรงนี้มันจะเป็นขอบ จากขอบตัวนี้ขอบนูนๆตัวนี้มา ให้เลยมาประมาณสัก ครึ่งหนึ่งของขอบตัวนี้เพราะถ้าเยอะเกินมันจะ สูงไปมันจะไม่สวย ขั้นตอนการเคาะสำคัญ นะครับ ถ้าเราเคาะไม่ดีก็จะเกิดฟองอากาศเยอะในชิ้นงาน นะครับในแม่พิมพ์ในมันจะมีตรงนี้คือจะเป็นตัวบังคับทำให้เกิดรูระบายน้ำของกระถาง นะครับถ้ามันมีช่องว่างอยู่ ตัวนี้มันจะมีอากาศแล้วก็ดูดเอา ปูนเราออกมาทำให้ปูนแตกเวลาเราถอดพิมพ์ นะครับกดแบบนี้ก็จะช่วยลดฟองอากาศด้วย อันนี้ก็เสร็จ แต่ว่ายังไม่เรียบร้อย ก็จะทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงให้ปูนเซ็ตตัวแล้วเรามาเคาะอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็ทิ้งไว้อีก24 ชั่วโมงค่อยมาถอดพิมพ์ เราก็คงไม่ได้รอถึงขนาดนั้น24 ชั่วโมงก็มาถอดพิมพ์ด้านใน นะครับแล้วก็ค่อยถอดพิมพ์นอก โอเคงานหล่อก็ เรียบร้อย พอหลังจากหล่อเสร็จชิ้นงานก็จะได้มาแบบนี้ นะครับ งานที่เราหล่อก็จะมาแบบนี้ เนี่ยเป็นกระถาง เรียบร้อย
โอนลอยมันจะอยู่ เป็นไร
ก็ง่าย สะดวกง่ายและสบาย นะครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีก็ได้กระถาง หนึ่งใบในการทำงานนะครับแต่ถ้าใครเก่งๆเขาก็ แม่พิมพ์ตัวหนึ่งวันหนึ่งก็ทำได้3 ใบ คือเขาถอดตอนปูนหมาดไม่ต้องรอ24 ชั่วโมง ถอดแล้วเขาก็ ไม่เคลื่อนย้ายแล้วก็ตั้งแม่พิมพ์ไปจุดใหม่แล้วก็หล่อ แบบนั้นนะครับสำหรับร้านที่ทำกระถางจำหน่าย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จบสิ้นขั้นตอนการสาธิต <coughs> การทำกระถาง นะครับ ก็หวังว่า น้องๆหนูๆจะได้ความรู้นะครับ อาจจะ ไม่ครบถ้วนขั้นตอนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า วิทยากรไม่ได้เตรียมพร้อม จ้าขอบคุณ
เอาครูมายืนถ่ายรูปมาทางนี้ให้คลิป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค
ถ่ายรูป